อ้าว สวัสดีครับ จากกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม นี้มาดูตัวตนนกต่อหลักครับ นี่คือเจ้ากานะครับ เจ้ากา กาเบานะครับ เจ้ากาเบานี้ เป็นนกที่อายุประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับ คือมีหลายอย่างในในตัวเดียวกันนะครับ คือมีราหูอมจันทร์นะครับราหูอมจันทร์แล้วก็นกตัวนี้นะครับ เป็นนกที่ค่อนข้างที่จะดิ้นนะครับเนาะเป็นค่อนข้างที่จะดิ้นแต่เบิ่งได้สนับปงสนับปีกลายคงลายข้อครับเบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับนะแข้งเบิ่งขาโตนกทรงปีครับแต่ว่าขนที่หัวเนี่ยมันจะเป็นสีกิรีอยู่ประจำเลยบ่มีลงเลยครับ ฝากติดตามนะครับ ผลงานมันก็คือออกก็ได้อะครับ ออกก็ได้เรื่อยๆครับ ประมาณนี้นะครับยามมื้อเช้าครับนกอาจสิโต้กันนะยามมื้อเช้าฟังมันขันครับเอากะเอาเอากะเอากายามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้ครับเพราะนกนกผมมีอยู่ประมาณสิบกว่าตัวครับตัวนี้ก็แบ่งมาจากอยุธยาครับจานไก่เพิ่นให้มาเล่นนะครับเนาะจานไก่เพิ่นให้มาเล่นก็บ่ผิดหวังครับนกตัวนี้สุดเลยครับ ตัวหลักของผมเลยเข้ามือละครับเข้ามือลุงกันแล้วรู้กันแล้วนะครับเนาะได้มาประมาณจักสองเดือนครับตัวนี้แต่ก็ถือว่าหมานนะครับหมานสุดๆละเป็นนกต่อหลักเอามึงครับคลิปนี้ผมก็สิถ่ายเก็บไว้ครับอาจจะได้ไปลงช่องของพี่น้องคนที่รักนกเขาได้เบิ่งนะครับเนาะผมก็บ่ค่อยเก่งนะครับเรื่องนกก็บ่ค่อยเก่งแต่ว่าเคยเล่นแต่เด็กน้อยครับเคยเล่นแต่เด็กน้อยแล้วก็พอได้นั่นเนี่ยกลับมาเล่นใหม่นะครับกลับมาเล่นใหม่นกเขาเนี่ยมันกินกินเหี้ยนี่บ่ยากครับเหี้ยบ่ยากมีน้ำมีเม็ดวินเล็ตมันก็อยู่ได้ละ นี่คือเจ้ากา นี่คือเจ้ากาครับกาเว้า เจ้ากา ต่อหลัก นี่ครับนกนกทรงนี้แหละครับ นกทรงนี้แหละ เบิ่งลายเบิ่งสนับปงสนับปีกอะ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ แต่มงคลมีมงคลแน่นอนครับมีหลายอย่างครับ ขนหมาน ลายข้างเกือบส้นนะครับเนาะโตลุ่มปุ่ม แล้วก็มี บัวแต้มเนี่ย เป็นเส้นครับเป็นเส้นยาวๆอาจสิบ่เห็นครับต้องมาเบิ่งตัวจริง <laughs> กาเว้า ครับ ต่อหลักเลย เดี๋ยวมื้อใดว่างๆวันอาทิตย์ว่างๆผมสิ จะคู่ให้ฟังครับ เสียงเสียงนี่ เสียงกลางไปหาใหญ่ครับใหญ่ กลางก้องๆใหญ่ครับ ขันอยู่ในป่าเนี่ยโว้บ่ต้องห่วงครับ ฟังเสียงขันอยู่ในป่าเนี่ย ม่วนขันม่วนครับนกตัวนี้ขันม่วนป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นกตัวนี้ประวัติ เลยเป็นรอยอะครับ <laughs> สเลยเป็นรอยครับนกจาก ตัวนี้เป็นประวัติมาจากทางร้อยเอ็ดครับเป็นนกทางร้อยเอ็ดมา ครับเนาะฝากติดตามครับผมมาอยู่ในค่าย กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม โดยช่อง YouTube Jassada Sangdee ภาษาอังกฤษครับ J S A D E R ครับผม D A นะครับเนาะฝากติดตามนะครับพี่น้อง ครับ โอเคครับผม ฝากทิ้งท้ายไว้ ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม